ชนกัน ยังมีโอกาสที่จะยิงลูกนี้ว่ายังไงได้ยิงหรือเปล่าสำหรับแม่บ้านหมู่ที่11เบียดแย่งกันมาความใหญ่ความสูงต่ำไม่เท่ากันแต่ว่าความหนาใกล้เคียง ตอนยังชุนละมุนกันอยู่นะครับมองไม่ถนัดต้องขออภัยด้วยแฟนบอลบังนะฮะ เป็นลูกทุ่ม หมู่11ได้ทุ่มขึ้นไปยังชุนละมุนกันอยู่ ไม่ทราบว่าเป็นลูกยังไงฮะ ลูกตั้งแต่จากเกตแบ็กนะครับ ภาคที่แลเห็นก็แล้วกันนะครับที่แลไม่เห็นก็ไม่ต้องภาคนะครับ ตอนอยู่ที่ทางด้านหมู่11ครับแม่บ้านหมู่11ไม่ผ่านพ้นแม่บ้านของทางด้านหมู่79แม่บ้าน79ลูกทุ่ม ทุ่มมาโอ้แม่ตวัดได้สวยงามทีเดียวลูกนี้ล้นไปถึงผู้รักษาประตูโอ้โหแม่ ดีนะที่โลดวางขาไม่น่าจะให้โลดนะวางขาแค่นั้น ให้เป็นลูกตั้งเตะพาขึ้นมาได้นะครับ ให้เป็นลูกเตะคอร์เนอร์ ไม่มีเสื้อทีมนะครับสำหรับแม่บ้านของ หมู่11นะผู้รักษาประตู ไม่เป็นไรเล่นกันด้วยใจรักอยู่เป็นใจแกล้วเปิดยาวขึ้นมาแม่บ้านหมู่11ขออภัยครับ79สกัดออกมายังอยู่ที่79ลูกนี้ของทางด้านหมู่11เปิดยาวขึ้นมาว่ายังไงยังเกี่ยวบอลไว้ได้น้องเจี๊ยบได้บอลลากจี้หนีมา ของ79ดีดลูกนี้แม่ฉลาดทีเดียวแต่ว่าไล่ไม่ทัน ลูกทุ่มน้องเกียบมายกขาสูงหน้ากองในการเสียวเหลือเกิน ได้ทุ่มนะครับ สำหรับ หมู่ที่11ไม่เป็นไรให้อภัยเรานุโลมกันไป ยกขาสูงๆก็น่าดูเหมือนกันนะครับสำหรับแม่บ้าน ทันหรือเปล่า ยังทันอยู่นะครับหมู่11แม่ลูกนี้ ออกไปแล้ว ลูกทุ่ม ของ79ไม่ไว้ใจเตะทิ้งไปก่อน ให้เป็นลูกเตะคอร์เนอร์ของ79นะครับ
ประตูของหมู่7นะคะ
เป็นสั้นๆโดนสกัดทิ้งมา
เต็มตาเลย ล้างยัง ไปล้างก่อน
ล้างแล้ว ลืมตาในน้ำไม่ต้องลืมตาในน้ำ
ที่โสภิตของ79
ลืมตาเลยนะ
โดนจิ้มออกไปอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนเตะใส่ไม่ใช่อะไร
อ๋อ
ลูกเตะคอร์เนอร์อยู่ที่79ลองส่องดูลูกนี้ว่ายังไงผู้รักประตูแม่ขวาไว้ได้โอ้โห แม่ ลูกเตะได้เลยครับลูกเตะได้เลยครับยกเตะได้เลยนะครับ อ้าว โดนยิงอีกแล้วเอ้าขวาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โห แม่
เตะอยู่หน้าประตู
โอ้โอ้โอ้ พาขึ้นมาครับพาขึ้นมาเตะนะครับพาขึ้นมาเตะได้เลย พาขึ้นมาเตะเลยนะครับขว้างก็ได้เตะก็ได้ ขว้างมาก็ได้อ่ะบอลอยู่ที่ทางด้านหมู่11เอาละครับเป็นโอกาสของทางหมู่11จะได้หรือเปล่าไม่ผ่านน้องเจี๊ยบบอลอยู่ที่ทางด้านหมู่11เตะทิ้งไว้ก่อนแต่ว่าเตะผิดอยู่ที่แม่ ว่ายังไงครับลูกนี้ออกเส้นหลัง ให้เป็นลูกตั้งเตะจากเกตแบ็กนะครับพาขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะฮะ พาขึ้นมาตั้งก่อนแล้วก็เตะนะครับ จะเตะเองหรือจะให้เพื่อนเตะ ตัดสินใจเตะเองครับเตะมาติดโสพิษโอ้ไม่ใช่ครับ มาโอ้ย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  โอ้แม่เปลี่ยวทีเดียวครับน้องคนนี้แต่ว่า ลูกมันออกไปเสียแล้วเป็นลูกทุ่ม บอลอยู่แดนไหนก็แดนนั้นนะครับ ลูกทุ่มของทางด้านหมู่บ้าน ของแม่บ้าน79เตะอัดเข้าไปไม่เป็นไรผู้ตัดสินบอกว่าเล่นได้ต่อ ล้มลุกคลุกคลานกันไปเตะอัดขึ้นมาเตะอยู่ที่น้องเจี๊ยบ บอลอยู่ที่ แม่จิ้มลูกนี้โอ้โห เอาหน้าต่าง ผู้รักษาประตูของทางด้านหมู่11นะครับเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆคว้าลูกอันตรายเอาไว้ได้ เอายังไงดีฉีดยาขึ้นมายังติดแม่บ้าน79ได้ยิงหรือเปล่ายังรองบอลไว้ได้สำหรับแม่บ้านหมู่11เตะผิดเตะวืด เตะลูกนี้ได้จิ้มอีกครั้งหนึ่งไม่ตรงกรอบโดนสกัดทิ้ง เป็นลูกเตะคอร์เนอร์ ลูกเตะคอร์เนอร์ของทางด้าน79นะครับ เอาเป็นว่า2หมู่บ้านรุมหมู่บ้านเดียว หมู่7หมู่9ไปรุมหมู่11อยู่ที่หมู่11เบอร์17ได้บอลลูกนี้นานๆจะได้เจอลูก เจอแล้วแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้เอาละครับเป็นโอกาสของทางด้านหมู่11น้องอ่อนลูกนี้ไม่ไว้ใจแต่ทิ้งไปก่อน อ่อนยังไม่ออกนะครับ อยู่ที่หมู่11เคลียร์ลูกนี้ออกมา ที่โสภิตพลิกลูกนี้ผ่านได้หรือเปล่าบังบอลไว้ได้น้องนา เมียของ พี่รวย ลูกทุ่มหมู่11ครับ ทุ่มมาให้กับเบอร์1อยู่ในเกมครับตอนนี้ ไม่อยากโดนยิงว่าอย่างนั้นอยากทำประตูเพิ่ม โอ้โหแม่ดีดลูกนี้ไล่ทันหรือเปล่า ลูกทุ่มของ79ลูกทุ่มของแม่บ้าน79ทุ่มมา ดีดไปต่ออยู่ที่น้องอะไรครับคนนี้เบอร์ แม่ อ๋อน้องส้มนะครับลูกเมื่อกี้น้องส้มอย่าเกลือกกลักนะครับ ล้มลุกคลุกคลานกันไปยังชุนละมุนกันอยู่ แม่โอ้โห บอลอยู่ที่ยุพินได้บอลกระชากลากไปเรื่อยๆติดผู้เล่นของทางด้านแม่บ้านหมู่11ได้เตะโอ้โหเตะกันเองครับไม่เป็นไรเบียดแย่งกันอยู่ที่ยุพินใจแก้วอยู่ที่หมู่11เปิดไปลูกนี้ว่ายังไงโสภิตได้บอลไม่ผ่านยังเตะไปได้เรื่อยๆอยู่ที่โสภิต เตะสกัดขึ้นมาว่ายังไงเปลี่ยนตัวได้เรื่อยๆนะครับ บอลอยู่ที่ ลูกนี้ โดนเตะทิ้ง79เป็นฝ่ายได้ทุ่ม มาลูกนี้อยู่ที่แม่ลูกนี้ได้จริงครับว่ายังไง เก็บไว้ได้ฟ้าไว้ได้ ผู้รักษาประตูของทางด้านหมู่ที่11เล่นเร็วทันทีครับ ทุ่มมาลูกนี้ ให้กับน่าจะเป็นเยาวชนนะครับน่าจะไม่เป็นแม่บ้านทีคนนี้อ้อ ไอ้ยาเสียดายเปลด79เป็นฝ่ายได้ทุ่ม ทุ่มไปแล้วนะครับเล่นได้ต่อนะฮะ เล่นได้ต่อสำหรับหมู่ที่11นะครับพาฟุตบอลมาได้หรือเปล่า พาเองมาไม่ได้ว่าจะยิง นะครับเอาย่องกันไปน้องแมมว่ายังไงน้องเจี๊ยบจ่ายให้กับพี่นาน้องนาแล้วน้องส้มไม่รู้โอ้โห แม่ เล่นไปเลยนะครับเล่นไปได้ต่อกติกาเราอนุโลมกันให้นะฮะในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับกะว่าจะยิงสักลูกยิงได้หรือเปล่า ยังไงก็ไม่ได้ยืนขาวมันนกยางนะครับสำหรับหมู่79แม่บ้าน79ไม่รู้จะไปทางไหนดี แม่บ้านหมู่11ลากไปก็ไม่รู้จะจ่ายให้ใคร พาไปก็พาไปไม่ได้ถอยหลัง19แล้วก็สาดยาวขึ้นมาติดผู้รักษาประตูไม่ใช่นะครับ ติดแม่บ้านของ79ได้ยิงหรือเปล่าลูกนี้เอ้าได้ยิงเอ้าคลุกอีกแล้วคลุกไว้ได้แม่จะไม่คลุกก็ไม่ได้นะครับมันเป็นหน้าที่ของผู้รักษาประตูนะครับฟางไว้ขึ้นมา อยู่ที่ทางด้าน น้องตัก ยังอยู่ที่ทางด้าน11บังบอลเอาไว้แม่บ้าน11เบอร์17ได้บอล11ได้บอลอยู่ที่17อีกครั้งหนึ่งน่าจะได้ยิงสักลูกสำหรับแม่บ้านหมู่ที่11เป็นโอกาสหรือเปล่าเป็นโอกาสหรือเปล่าอู้อู้อู้แม่ขวาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง ผู้ใหญ่สำเนาไกลเกตบอกว่าจะอาชีพลูก300แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายทีนะครับวางขึ้นมาลูกนี้หมดเวลาการแข่งขันของครึ่งหลังนะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะฮะขอบคุณมากขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะเดี๋ยวพัก สักช่วงหนึ่งนะครับวางงานเพลงจากสารนนท์สาว